ตอนนี้ช่องของเราก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inch ch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile ยี่สิบเอ็ด กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่ได้อยู่กับกิจกรรมใหม่นะครับ กิจกรรมใหม่ยังไม่เข้านะครับสำหรับคลิปนี้นะจะเป็นคลิปตอบคำถาม FIFA Mobile ยี่สิบเอ็ด อี พี ที่สองนะครับก็ อี พี แรกเคยทำออกไปแล้วนะครับ ก็จะตอบไปหลายเรื่องเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่สนใจจะดูคลิปย้อนหลังก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ตัวบนตัวไอด้านบนแถบสีขาวๆนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่เล่นเก่งแล้ว หรือว่าเป็นพวก pro player ทั้งหลายแหละก็คงจะเข้าใจกับคำถามพวกนี้ได้ดีนะครับ ก็ถือว่าดูคลิปสนุกๆไปนะครับ เปิดโอกาสให้น้องๆที่เป็นนักเล่นมือใหม่ได้เข้าใจในตัวเกมกันบ้างนะครับ ก็เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคำถามแรกนะครับคำถามแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำแต้มไอคอนนะครับ ซึ่งอันนี้ อี พี หนึ่ง ผมเคยพูดไปแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว อี พี นี้ผมก็จะมาขยายความให้เข้าใจง่ายขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับ ปกติตามหลักแล้วนะครับ เมื่อครบกำหนด เจ็ด วันนะครับ เขาก็จะมีเงื่อนไขให้เราทำตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะทำแล้วเราก็จะได้ต้องทำเงื่อนไขต้องต้องต้องมีเงื่อนไขตามที่เขากำหนดนะครับสำหรับเงื่อนไขในสัปดาห์นี้นะครับ ในในสัปดาห์ปัจจุบันนี้นะครับ ก็เขียนไว้ English Came Group Player in your line up ก็แปลว่าเขาให้เราสร้างนัก line up ขึ้นมาใหม่ แล้วก็หานักเตะที่เป็นนักเตะลีกอังกฤษนะครับ แล้วก็ลีกอังกฤษหาได้จากไหนก็ลองไป search ดูได้นะครับ เวลาที่เราจะ search หานักเตะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง search ให้ดูนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับกด search นะครับ แล้วเราก็กดลีกเลยครับลีกอังกฤษนะครับ มันจะมีแค่พรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็มี อี เอฟ แอล นะครับ แล้วก็ อี เอฟ แอล League วัน League ทู นะครับ มีแค่สี่ลีกนะครับ แล้วก็เราก็กด search เราก็จะเจอนักเตะ นี่ครับ นักเตะก็คือขึ้นมาแบบประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะไปหาได้ในคลังของเราก็ได้ หรือแล้วว่าเราจะไปลองซื้อเอาในตลาดนะครับ ก็ในเงื่อนไขของของบอกว่าใส่ห้าตัวขึ้นไปนะครับ ก็เงื่อนไขของมันจะมีหลายลีกนะครับ อันนี้สัปดาห์นี้ก็เป็นลีกอังกฤษ สัปดาห์อีกประมาณ อันนี้มันจะรีอีกประมาณ ยี่สิบหก ชั่วโมงก็คือประมาณอีกวันกว่าๆนะครับ มันก็จะเปลี่ยนอีกแล้วสำหรับสำหรับเงื่อนไขนะครับ ซึ่งเงื่อนไขนะครับ ในแต่ละสัปดาห์ผมก็จะไปโพสต์ไว้ให้ที่แฟนเพจนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามแฟนเพจผมก็เข้าไปติดตามได้นะครับ ผมก็จะลงให้ทุกๆเช้าเลยนะครับพอมันเงื่อนไขมันเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็จะลงให้ว่าเป็นนักเตะลีกไหน แล้วก็สมมติลีกฝรั่งเศสมีลีกอะไรบ้างก็จะลงไว้ให้นะครับ ก็ลองไปเปิดดูกันนะครับสำหรับคลิปต่อไปคำถามต่อไปนะครับ ขอโทษทีนะครับ ก็จะมีน้องๆเข้ามาถามบ่อยเลยนะครับ ขอเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับคำถามที่ผมเอามาพูดในคลิปนะครับ ส่วนมากคำถามพวกนี้เป็นคำถามที่น้องๆถามมาจากในเพจของผม แล้วก็ตามคอมเมนต์ YouTube นะครับ ผมก็ได้ไปรวบรวมมานะครับ แล้วก็เอาคำถามหลักๆที่คนถามเยอะๆกันเข้ามานะครับ เขาบอกว่าให้ผมมาทำคลิปเกี่ยวกับการหาเงินให้หน่อย ซึ่งจริงๆแล้วผมบอกตามตรงนะครับ วิธีการหาเงินในเกม FIFA Mobile นะครับ ถ้าเราไม่เติม ก็มันก็จะมีแค่ให้เราเล่น อีเวนต์ เยอะๆนะครับ แล้วก็หาตัวมาขาย แล้วก็ หาตัวจากอีเวนต์แล้วก็มาขาย แล้วก็จะหาเงินได้นะครับสำหรับวิธีการปั่นปั่นนักเตะนะครับ ซึ่งอันนี้มีทางเว็บของพวกคนประเทศนอกเขาทำนะครับ แล้วเขาทำได้จริงนะครับ ก็ต้องลองไปศึกษาดูนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าส่วนมากคนที่จะปั่นราคาอย่างนี้ได้จะต้องมีความชำนาญในการเล่นนิดนึงนะครับ ก็ลองศึกษาดูนะครับ เผื่อว่าจะเป็น เผื่อเผื่อว่าเพื่อนๆอาจจะเจอแนวทางที่ดีก็ได้นะครับ แต่สำหรับตัวผมเองนั้นผมไม่ปั่นนะครับ ปั่นราคานักเตะนะครับ ก็ประมาณแบบว่ากว่าซื้อนักเตะราคาต่ำๆในตลาดทั้งหมดแล้วก็มาตั้งราคาขายใหม่ ให้เป็นราคาต่ำของตัวเองครับ มันเป็นประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็ไปลองหาข้อมูลดูนะครับสำหรับเว็บของเมืองนอก แล้วก็คลิปของเมืองนอกเขาทำกันนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ ผมก็จะเน้นแค่เล่นอีเวนต์เยอะๆ แล้วก็พยายามหาเงินจากอีเวนต์แล้วก็หาตัวมาขายเท่านั้นเองนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับก็ถ้าไม่ใช่สายก็เป็นสายฟรีไม่ใช่สายเติมก็จะประมาณนี้นะครับคำถามต่อไปนะครับ มีน้องๆถามกันเข้ามาบ่อยเลยนะครับ ว่าพอมันอัปเดตใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ พอเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนครึ่งนะครับ เราเริ่ม มีการสลับฝั่ง จากปกติเคยเล่นซ้ายไปขวาก็จะมีขวาไปซ้ายนะครับ มันมีการอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ ว่าให้เราเปลี่ยนสลับฝั่งได้นะครับ แต่เราสามารถตั้งได้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ setting ตรงนี้นะครับ เราก็เลื่อนมาที่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวกดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ prefer relent สักอย่างนึงผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับ ก็เป็นตัวเดียวเลยนะครับ ที่อันนี้จะ เปลี่ยนระหว่างตั้งค่าให้มีปุ่มตั้งค่าการบังคับอะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่ครับ มันจะเขียนไว้เลยนะครับว่า always attack left to right นะครับ อันเนี้ยถ้าเราถ้าเราเปิดมันจะเล่นแค่ฝั่งเดียวเหมือนปกติเหมือนที่เราเคยเล่นกันนะครับ แต่ตอนนี้พอมันอัปเดตใหม่มันปิดพอมันปิดนี่ก็คือพอจบครึ่งมันจะสลับฝั่งทันทีนะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับ พอเล่นอีกฝั่งหนึ่งครับ เล่นกากมากนะครับ เพราะว่าไม่โคตรไม่ถนัดเลยนะครับ บอกเลยนะครับ ผมก็เลยเอาเล่นแค่ฝั่งเดียวนะครับ สำหรับคำถามต่อไปนะครับ น้องๆถามกันเข้ามาบ่อยเลยนะครับ ว่าพี่ๆทำไมเกมผมเข้าเกมไม่ได้ อาจจะมีปัญหาเรื่องขึ้นหน้าจอดำแล้วก็มีภาษาอังกฤษขึ้นนะครับ อาจจะมาจากแบบว่าเรื่องเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต หรือว่าบางทีอินเทอร์เน็ตกับตัวเซิร์ฟเวอร์มัน connect กันไม่ได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ย ผมก็จะแนะนำว่า บางทีก็จะบอกว่าให้เขารอแป๊บหนึ่งอ่ะบางบางทีมันก็อาจจะหาย หรือไม่บางทีก็ผมก็จะบอกว่าให้ลบเกม แล้วก็ให้โหลดเกมใหม่ ซึ่งทุกครั้งที่เราจะลบเกมนะครับ เราจะต้องล็อกอินเกมไว้ก่อนนะครับ เราจะต้องรู้ก่อนนะครับ ว่าเราล็อกอินกับอะไรไว้ ถ้าเราไม่ล็อกอินไว้นะครับ มันจะเริ่มใหม่นะครับ เกมเนี่ยมันจะเริ่มให้เราเริ่มใหม่ทันทีนะครับ ส่วนมากผมก็จะล็อกอินเฟซไว้เลยนะครับ เห็นไหมครับ อันที่ผมเขียนว่า Facebook นี่มันจะเขียนว่าล็อกไปแล้วนะครับ แล้วก็หนึ่ง ไอ ดี นะครับ มันจะสามารถล็อกอินเฟซได้แค่เฟซเดียวนะครับ ไม่สามารถไปล็อกอินหลายเฟซได้ หรือก็หลาย ไอ ดี ได้นะครับ พอมันจะจดจำแค่หนึ่ง แค่หนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะครับ หนึ่งเฟซเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถจะหลายๆอันได้นะครับ หรือบางคนจะล็อกกับ Game Center ก็ได้นะครับ หรือใครจะ sync กับ Apple ก็ได้นะครับ ก็พยายามกดเลือกเอาสักอันหนึ่งนะครับ ว่าเราจะล็อกอินกับอะไรไว้นะครับ เผื่อว่ามีปัญหาแบบเปลี่ยนโทรศัพท์ หรือว่าอะไรโหลดเกมขึ้นมาใหม่จะได้ไม่หายไปนะครับ สำหรับบางคนที่เติมกันมาเป็นเงินจำนวนเยอะๆนะครับ ก็เสียดายอยู่นะครับ ถ้าจะต้องเริ่มใหม่นะครับ สำหรับคำถามต่อไปนะครับ ก็คือเปลี่ยนทีมนะครับ เปลี่ยนทีมเปลี่ยนตรงไหน เปลี่ยนทีมเนี่ยตามที่ผมเข้าใจเลยนะครับ อาจจะเป็นเปลี่ยนทีมตรงนี้นะครับ ที่มันเขียนว่า select case อันนี้นะครับ นี่เข้ามานะครับ มันก็จะให้เราเลือกเลยนะครับ ว่าเราจะเอาทีมอะไรนะครับ ทีมลีกไหนนะครับ เราก็ต้องเลือกดูนะครับ ว่าเราจะเอาลีกไหนนะครับ มันมีเยอะเลยนะครับ อ่า อย่างเลือกพรีเมียร์ลีกเราก็เลือกมานะครับ อาร์เซนอลก็เลือกมา select แค่นั้นเองนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นทีมอาร์เซนอลให้เราแค่นั้นเองนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่น head to head นะครับ แล้วบางครั้งบางทีบอกว่ามีอาการหน่วงการกระตุกนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นทุกคนนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ แต่ว่าจะเป็นมากเป็นน้อยมันขึ้นอยู่กับตัวเครื่องแล้วก็ตัวสัญญาณเน็ตด้วยนะครับ แต่มันมีวิธีการช่วยได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือการปรับค่า frame rate ให้มันลงนะครับ ก็เข้าไปที่ setting เช่นเคยนะครับ แล้วเข้าที่กราฟิกนะครับ มันอันนี้มันก็จะมีเปลี่ยนให้เราเปลี่ยนเห็นไหมครับ อันนี้ low เห็นไหมครับ high ซึ่งถ้าเราปรับ frame rate ให้มันภาพมันแบบว่าไม่ค่อยชัดสุดมันก็จะช่วยทำให้เราเล่นได้ลื่นขึ้นนะครับ แต่ภาพมันก็ต้องแลกมาด้วยการที่ว่าภาพมันก็จะไม่สวยนะครับ ก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ ก็ลองเลือกลองลองตัดสินใจดูกันนะครับ อีกคำถามหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นคำถามที่เพื่อนๆ ส่วนมากจะถามกันบ่อยๆนะครับ ซึ่งไอ้พวกเนี้ย นักเล่นเก่งๆเขาทราบกันเข้าใจอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมเองนะครับก็ จากซีซั่นที่แล้วผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องลีกเรื่อง perk นะครับ ซึ่งมันซีซั่นนี้มันพัฒนาขึ้นมาก็เปลี่ยนแปลงไปแค่นิดๆหน่อยๆเองนะครับ ก็จริงๆแล้วผมมีเคยทำคลิปแยกไว้ ถ้าเพื่อนๆจะลองเข้าไปเปิด หาดูก็ได้นะครับ ย้อนหลังนะครับ คือมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากแค่มีเค้าโครงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าผมก็จะมาพาพูดถึงภาพรวมแล้วก็คร่าวๆกันนะครับ ว่าบางคนก็ถามมาว่าลีกนะครับ นี่นะครับตัวลีกนะครับลีกมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็พูดง่ายๆเลยนะครับ เวลาเข้าลีกมามันก็จะมีทัวร์นาเมนต์นะครับ แล้วก็มีแชมเปี้ยนชิพนะครับ ส่วนมากแชมเปี้ยนชิพก็แล้วแต่ว่าหัวลีกจะกดลีกไม่กดลีกนะครับ แล้วก็ตัวลีกนะครับก็เข้ามาแล้วถ้าเราหัวลีกกดลีกแล้วก็ต้องเตะลีกทุกวันนะครับ เพื่อที่เราจะได้แต้ม perk นะครับ อันนี้คือ ประเด็นสำคัญนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวพอจบแล้วมันก็จะได้แต้ม perk นะครับ ก็คือแพ้ชนะก็ขึ้นอยู่กับ ตัว perk ก็ขึ้นอยู่กับแพ้ชนะด้วยนะครับ พอเราได้แต้ม perk มาแล้วนะครับ คนก็จะถามกันว่าแต้ม perk เอาไปทำอะไร แต้ม perk ก็เอามาไว้อัพ perk ตรงนี้นะครับ นั่นเองนะครับ ตัว up perk นะครับมันจะมี สี่ ช่อง สี่ อย่างให้เราเลือกนะครับ ซึ่งอันแรกนะครับเป็นจะเป็นโบนัส โอ วี อาร์ นะครับ ก็คือเมื่อเราเลือก อัพไปทีหนึ่งก็เท่ากับว่ามันก็จะเพิ่มให้หนึ่ง โอ วี อาร์ นะครับ อันนี้เข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้คือ Chemistry Boost ผมจะพูดข้ามไปถึง Max Chemistry ก่อนนะครับ ก็คือ Max Chemistry ก็คือมันจะเพิ่มให้เราทีละแปดนะครับสำหรับซีซั่นนี้นะครับ ก็ มันจะเพิ่มไปทีละแปดนะครับ ก็คือประมาณแบบว่าผมถ้าทำพูดตามความเข้าใจผมคือเพิ่มเป็นขีดจำกัดนะครับ สมมุติว่าเราเคยมีอยู่ สองร้อยสิบสอง ถ้าเราอัพไปอีกมันก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบ อย่างเงี้ยครับ เพิ่มทีละแปด ซึ่งอันนี้มันก็ต้องดูนักเตะของเราด้วยนะครับ ว่าของเราส่งเคมีถึงไหมนะครับ พอถ้าเคมีของเราส่งไม่ถึง สมมุติว่าจากมี สองร้อยสิบสอง พออัพไปแล้วมันจะต้องมี สองร้อยยี่สิบ แต่มันเกิดมีแค่ สองร้อยสิบแปด แต่เมื่อเรากดดูนักเตะแล้วในค่าเคมีนะครับ เนี่ยเปิดดูตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ เราก็เลือกดูที่นักเตะนะครับ เลือกดูตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเขียนอยู่ว่าโบนัสเคมีบวก สิบสี่ max เคมีบวก เก้าสิบสอง เห็นไหมครับ ตัวบนนะครับ Active Line Up Effect นี่นะครับ ตัว perk นี่นะครับ สมมุติว่ามันไม่เต็มมันขาดไปนะครับ จาก สองร้อยสิบสอง พออัพไปแล้วจะต้องเป็น สองร้อยยี่สิบ แต่มันมี สองร้อยสิบแปด นะครับ เขาก็จะอัพตัวนี้ กันเพิ่มนะครับ เพื่อให้มันเต็มนะครับ อันนี้ผมพูดตามความเข้าใจนะครับ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ผมเข้าใจแบบนี้นะครับ นี่คือตัว Chemistry Boost นะครับ มันจะ boost ให้เราเต็มครบ สองร้อยยี่สิบ นะครับ อ่า เข้าใจตามกัน เข้าใจตรงกันนะครับ แล้วก็โบนัส line up ก็คือเป็น ถ้าเราอัพขึ้นไปมันก็จะสร้าง line up ขึ้นมาได้อีกหนึ่ง line up เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองอัพให้ดูนะครับ อันนี้ เจ็ดร้อยสิบสอง นะครับ ผมมีอยู่ เจ็ดร้อยสิบสอง ผมก็จะอัพตรงนี้นะครับ หกร้อย นะครับ Max Chemistry ตอนนี้ผมก็จะต้องมี สองร้อยยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่าในทีมผมเคมีส่งเยอะไหมนะครับ ส่งพอหรือเปล่าเนี่ย สองร้อยยี่สิบ แล้วเห็นไหมครับ นี่นะครับ วิธีกดดูว่านักเตะกดเคมที่วิวตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะบอกรายละเอียดเลยนะครับ ว่านักเตะคนไหนส่งเท่าไหร่รับเท่าไหร่นะครับ ถ้าอยากจะดูนะครับ ก็จะเป็นตามนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปตอบคำถาม ฟีฟ่าโมบาย ยี่สิบเอ็ด อี พี ที่สอง ก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องนะครับ ที่ยังมีข้อสงสัยหรือว่ามีอะไรที่ยังไม่เข้าใจนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะรวบรวมมาทำเป็นคลิปที่สามมาให้นะครับ ก็มีอะไรที่แปลกๆ หรือยังไม่เข้าใจก็ลองรวบรวมมาดูนะครับ ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะครับ ว่าผมอธิบายทั้งหมดหรือตอบคำถามไปทั้งหมดพูดไปตามความเข้าใจ แล้วก็จากประสบการณ์ที่เล่นเกมนี้มานะครับ ก็ถ้ามีผิดพลาดอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ เล่นเก่งแล้วก็ถือว่าดูคลิปสนุกๆไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆมีมือใหม่ให้เป็นวิธีการและแนวทางในการเล่นได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ